สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเอง อย่างช่วงนี้นะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าหมอลำเสียงวิหกก็คือมีการเดินสายออกงานนั่นเองนะคะ ก็คือมีงานตามงานเจ้าภาพอะไรต่างๆ ให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ได้มีการไปรับชมการตามจังหวัดต่างๆนะคะ ที่ทางคณะหมอลำเสียงวิหกเนี่ยได้มีการไปออกงาน อย่างฤดูกาลนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นฤดูกาลที่ 3 นั่นเองนะคะ ทางคณะหมอลำเสียงวิหกก็คือจัดเต็มความยิ่งใหญ่อลังการความสนุกสนานอะไรต่างๆ ให้แฟนๆเนี่ยนะคะได้มีการมาชมกัน ซึ่งก็ถือได้ว่า feedback เนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าดีมากๆ หลายๆคนก็ต่างมีการพูดถึงนะคะแล้วปีนี้เองนะคะโชว์แต่ละโชว์เนี่ยเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการจริงๆ และนอกจากผลงานนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหกแล้ว อย่างบอสนกพงศกรนะคะแล้วก็ยูกิเพ็ญผกาเนี่ยทั้งสองคนนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคู่พระนางแห่งทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองแฟนๆหลายๆคนนะคะก็ต่างมีการติดตามผลงานนะคะทั้งผลงานหน้าเวทีนะคะหรือว่าจะเป็นผลงานอื่นๆ อย่างที่ผ่านมานะคะบอสนกพงศกรกับยูกิเพ็ญผกา ก็ถือได้ว่ามีเพลงนะคะเป็นเพลงคู่ปล่อยออกมาอย่างเพลงคนงามนะคะแล้วก็เพลงล่าสุดอย่างเพลงสายแนน ซึ่งทั้งสองเพลงนะคะก็เรียกได้ว่าได้รับกระแสตอบรับจากแฟนๆเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ อย่างเพลงคนงามเนี่ยก็ถือได้ว่ายอดวิวเนี่ยเยอะมากๆ แล้วอย่างล่าสุดนะคะเราก็ได้เห็นผลงานของทางบอสนกพงศกรนะคะแล้วก็ยูกิเพ็ญผกาเนี่ยได้มีการไปทำการแสดง MV นะคะโดยในครั้งนี้นะคะก็เป็น MV ของคุณแม่จินตหรา พูนลาภนั่นเองสำหรับเพลงล่าสุดนะคะอย่างเพลงสะใภ้อนาถานั่นเองนะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่แบบว่าเพราะมากๆหลายๆคนนะคะก็ต่างมีการพูดถึงนะคะแล้วก็ชื่นชมกันว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เนื้อหาดีแล้วก็แม่จินเนี่ยร้องออกมาได้เพราะมากๆบวกกับครั้งนี้เองเนี่ยนะคะก็มีการแสดง MV โดยบอสนกแล้วก็ยูกิที่ได้มีการมาเล่น MV ให้กับคุณแม่จินตหรา พูนลาภอีกครั้งเพราะที่ผ่านมานะคะเราก็เห็นทั้งสองคนนี้เนี่ยนะคะได้มีการเล่น MV นะคะหลายๆ ครั้งเลยครั้งนี้นะคะก็ได้มาเล่นให้กับแม่จินอีกครั้งหนึ่งนะคะในเพลงสะใภ้อนาถาก็คือเนื้อเรื่องใน MV นะคะก็ถือได้ว่าน่าติดตามมากๆหลายๆคนนะคะก็ต่างชมนะคะว่า MV เพลงนี้เนี่ยก็คือสนุกจริงๆมีเนื้อเรื่องให้เราได้ติดตามนะคะแล้วก็นอกจากบอสนกพงศกรกับยูกิแล้วก็ยังมีนักแสดงคนอื่นๆนะคะที่มาร่วมเล่นแล้วก็ร่วมสมทบในครั้งนี้อย่างพี่พิมพ์นาคำไฮนะคะก็ได้มาเล่นเพลงนี้ด้วยแล้วอย่างล่าสุดนะคะเรียกได้ว่ากระแสตอบรับเพลงนี้เนี่ยก็คือดีจริงๆเพราะว่าตอนนี้นะคะยอดวิวเนี่ยทะลุ1ล้านวิวแล้วนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าปังจริงๆนะคะสำหรับหมอลำเสียงวิหกในปีนี้นะคะรวมทั้งผลงานของนกพงศกรกับยูกิเพ็ญผกานะคะที่ครั้งนี้ได้มาร่วมเล่น MV ให้กับแม่จินแล้วยอดวิวเนี่ยก็ทะลุ1ล้านวิวแล้วเรียกได้ว่า MV นี้นะคะก็ปล่อยออกมาได้ไม่นานสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือได้ว่ากระแสตอบรับดีนะคะแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ต่าง มีการชื่นชมนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงกันอยู่ตลอดเลย แล้วอย่างทางแฟนเพจของแม่จินตหราเองก็เคยได้มีการมาอัปเดตนะคะ ว่าเพลงนี้เนี่ยก็มีทั้งเวอร์ชันผู้หญิงนะคะ ที่ร้องโดยแม่จินตหรา พูนลาภ แล้วก็อีกหนึ่งเวอร์ชันก็เป็นเวอร์ชันของผู้ชายร้องประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบว่ามีหลากหลายเวอร์ชันให้เราเนี่ยได้ติดตามกัน แล้วแต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็คือเพราะจริงๆ แล้วทางแม่จินเองก็เคยได้มีการมาอัปเดตนะคะ ว่าถ้าเพลงนี้เนี่ยถึงล้านวิว เราเนี่ยนะคะก็จะได้รับชมนะคะในเวอร์ชันของยูกิ เพ็ญผกาด้วย ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะมีการปล่อยออกมาเร็วๆนี้ยังไงก็ต้องมารอติดตามกัน เพราะว่าเราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นถึงบรรยากาศที่ยูกิเนี่ยได้มีการไปถ่ายทำ MV เพลงนี้ รวมทั้งบรรยากาศที่เธอเนี่ยนะคะได้มีการไปร้องซิงค์เพลงนี้นั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันนะคะสำหรับอีกหนึ่งผลงานนอกจากผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคแล้วนะคะ ก็ยังมีผลงานเพลงผลงาน MV ให้เราเนี่ยได้ติดตามกันอยู่ตลอดเลย และนี่แหละค่ะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ